สวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนหาดาบเรนโงคุนะครับสำหรับแบบ มือใหม่ที่เพิ่งมาโลกใหม่นะครับโลกสองนะครับ ก็มือใหม่ที่เพิ่งมานะครับแบบเวล700บวกอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบได้อยากได้ดาบดีๆไว้เล่นอะไรครับไว้ PVP ไว้ฟาร์มนะครับ ก็แนะนำเป็นดาบเรนโงคุนะครับเพราะฟาร์มดี PVP ดีนะครับ ดาบมันจะอยู่ ก็แบบมันจะอยู่ด้านบนนะครับ มันจะเป็นบอสเกิดนะครับ ตรงนี้นะ ชื่อบอสแล้วไม่รู้อะคาคุซันหรือไง ใช่มั้งนะครับ เนี่ยมันถ้าเราฆ่ามันนะครับ มันจะต้องเป็นกุญแจ สีฟ้ากับสีเทานะครับ สีฟ้าก็จะเป็นห้องตรงนี้นะเขาเรียกอะไรห้องสมุดหรอ เนี่ย อันนี้เอาไว้ทำ อะไรนะค่าไฟ ใช่ค่าไฟ V2 นะครับ แล้วก็มันจะมีกล่องสมบัติอยู่ทางด้านล่างเนี่ยครับมันจะเป็นประตูลับ ครับสำหรับมือใหม่ยังไม่รู้ รู้แล้วก็รู้แล้วนะครับ เนี่ยมันจะมีกล่องอะไรอยู่ตรงนี้ แต่เราต้องตีให้ได้กุญแจสีเทานะครับ แล้วก็ ถือมาเดินมาเลย เข้าไปประตูนี้ แล้วเราก็มายืนหน้ากล่องเนี้ย มันก็จะดรอปดาบมาให้เรานะครับ